สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นระบบ Arena ที่เขาเปิดให้เล่นกันเป็นสากลและเรียบร้อย เป็นแบบ Open เลยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราเล่นเนี่ย เราเล่นแบบเวอร์ชันทดสอบนะครับ แต่ครั้งนี้คือเปิดให้เล่นอย่างจริงจังแล้ว แต่ก่อนจะเข้าไปเล่นเนี่ยคือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่ผมตั้งทีมป้องกันนะเออเดี๋ยวต้องเล่าที่มาที่ไปสักก่อนนิดหนึ่งนะครับ วันแรกที่เข้าแข่งขันน่ะจู่ๆมันมีบั๊กเว้ยมันเป็นบั๊กที่เหมือนเขาลง patch ผิดมั้งเขาก็เลยอ่ะให้ลงทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งมันจะเป็น map ใหม่อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ map ให้ดู มันจะเป็น map ที่เขาตั้งป้องกันอย่างนี้ครับมันจะไม่เหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำนะคือคนละ map กันเลยคือคนละ map กันเลยเว้ยแล้วเวลาเขาตั้งทีมป้องกันเนี่ยคือยังงงนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงอันนี้คือเสาแรกนะส่วนนี้คือเสาสองอันนี้ก็เสาสามแล้วก็เสาสุดท้ายนะครับแล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะตั้งป้องกันเสาเสาแรกไว้นะเพื่อที่จะบุกเสาต่อไปไม่ได้นะครับก็แล้วแต่คนจะตั้งป้องกันนะครับโอเคทีเนี้ยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงทีมโจมตีกันทีมโจมตีเนี่ยผมได้ไปศึกษามาหลายวันพอสมควรนะก็จะเป็นเรื่องของจัดทีมยังไงถึงจะ work แล้วก็ต้องมีตัวละครอะไรที่เป็น key เออก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับคนที่อ่าถ้าเกิดพูดถึงมือใหม่เนี่ยคงจะยากหน่อยนะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้ทีมที่ผมใช้แล้วกันก็ไม่ต้องดูข้อมูลเนี่ยไม่ต้องดู <laughs> ไม่ดูดีกว่ามาโอเคนี่คือทีมที่ผมใช้นะก็จะเหมือนปกติทั่วไปแหละแต่อาจจะมีตัว limit บางตัวนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวอธิบายก่อนเจเรเมีย God War สามดาวตัวเนี้ยทุก ไอ ดี ต้องมีแล้วก็มันเป็นตัวกาชาด้วยนะครับตัวกาชาเรียกได้ว่าตัวเกลือๆแต่คุณต้องมีติดตัวใน ไอ ดี นะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่แจกแต้มเยอะที่สุดในเกมตอนนี้นะครับลงทีนึงก็ได้ประมาณยี่สิบห้าแต้มนะครับอาจจะมีส่วนหักจากค่าคอสหุ่นบ้างแต่ก็พอรับไหวนะฮะแล้วก็จะมีตัวเซซิลว่ายน้ำตัวนี้มันจะดีมีข้อดีเรื่องผลิตแต้มแล้วก็ช่วยในการลด cooldown ในการลงสนามใหม่เออแล้วก็จะมีตัวของอ่าอาซาฮินะอาซาฮินะเนี่ยเป็นตัว buff พลังโจมตีให้กับทีมอ่าภาคีนะครับแล้วก็เป็นตัวผลิตแต้มด้วยแต่ด้วยความที่ผมยังไม่เวลเก้าสิบเก้านะก็เลยอ่ะเอามาใช้ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่มีตัวเกลืออย่างกิลฟอร์ดก็เอามาใช้ได้นะตัวนี้ก็เน้นผลิตแต้มอย่างเดียวไม่ต้องเอาอะไรมากนะตัวกิลฟอร์ดเนี่ยคือผลิตแต้มสิบแต้มนะครับแล้วก็มี skill ที่ว่าโจมตีศัตรูหมายถึงฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวเนี่ยจะได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มซึ่ง skill ที่สองไม่ค่อยได้ใช้ฮะเราใช้ skill แรก แล้วก็ในการเล่นทีม arena เนี่ย มันจะเดินเองนะ ก็คือปกติเราเล่นตั้งป้อมเนี่ย คือตัว unit เราจะอยู่กับที่ใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราเล่นทีมโจมตี unit ของเราจะเดินไปโจมตี ในกรณีที่มันเป็นตัวระยะประชิดนะ แต่ถ้าเป็นตัวระยะไกลอ่ะจะไม่เดิน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวโคเนเลียสี่ดาวตัวเนี้ยเป็น the best ในการโจมตีเลย เพราะว่า ตัวนางเนี่ย เวลาเจอศัตรูที่ อยู่ในระยะโจมตีจะทำการโจมตีทันที ก็เลยต้องให้ขับหุ่นที่มันเน้นโจมตีสองช่องนะครับ สมมุติว่าศัตรูเจอศัตรูที่อยู่ในระยะสองช่องอ่ะแล้วตัวคนในเรโจมตีทันที แต่อีกฝ่ายโจมตีกลับไม่ได้นะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วอีกฝ่ายอ่ะเขาจะมีหุ่นระยะหนึ่งช่องไง ก็ก็เลยเป็นข้อได้เปรียบตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาตัว ซีโร่สี่ดาว ตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีเรื่อง เป็นตัวที่โจมตีได้แรง ชาร์จ skill ชาร์จ skill ได้เร็ว แล้วก็ถอนได้เร็ว คือถอนปุ๊บ แล้วก็ลงใหม่ได้ภายใน ยี่สิบ วินาที ถ้าเกิดรวมตัว cooldown เยอะๆ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วิ เออ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ตัว อ่า ลูรุชฮาโลวีน ลูรุชฮาโลวีนตัวเนี้ย เรียกได้ว่าเป็น the แบกของทีมในงานนี้เลย เพราะว่ามันเป็นตัว stealth แล้วก็เป็นตัวแจก stealth ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวลด cooldown ให้ทีมได้ด้วยนะครับ ลด cooldown ให้ตัวเอง แล้วก็ลด cooldown ให้ทีมตัวเองได้ ก็ถือว่าดีมากๆ ตัววิวิเลต้านูฮาโลวีนตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวกึ่ง sup กึ่งโจมตีแล้วกัน เอาไว้ช่วย heal ได้นะครับ เออ แล้วก็โจมตีได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นตัวซูซาคุสี่ดาวสายพิเศษ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าลงมาปุ๊บใช้ทำไมตายปั๊บเก็บได้หมดห้าตัว ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่ skill หนึ่งเรียกได้ว่ากินขาดแล้วอะ แค่เลเวลหกสิบก็ใช้งานได้นะครับ เอามาลง arena ได้ แต่ถ้าเกิดเอาไปลง challenge พวกไอ้บอสกิลอะต้องเก้าเก้านะ แล้วก็คุณไซโกะ อันนี้ผมจะเอามาเป็นตัว heal ฉุกเฉินเฉยๆ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผมไม่มีตัวบิชอปเลยนะ เพราะว่า ตัวบิชอปใน arena มันค่อนข้างจะกินเวลาแล้วกินที่ด้วย ก็เลยเอาเป็นตัว heal ฉุกเฉินดีกว่านะครับ อย่างคุณไซโกะคืออย่างน้อย นางมีแจก heal เด้งให้ทุกคนได้ที่อยู่ในระยะยิงนะสามอ่า เดี๋ยวอ่านก่อน อ่า ที่อยู่ในระยะระยะยิงใช่ แล้วก็ แจก heal เด้งประมาณ สิบ วินาทีนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ลดระยะเวลา cooldown ตัวเองได้ด้วย โอเค ก็เดี๋ยวเผื่อคนถามว่า ทำไมเวลาซูซาคุขับไอ้แลนสล็อตเนี่ยมันได้ผล skill level up ก็คือถ้าเกิดเราให้ตัวละครนักบินนั้นขับหุ่นประจำตัวไอ้ผล skill ที่เรามีณตอนนั้นมันจะขึ้นเป็นอีกหนึ่งเลเวล อย่างเช่นตัวเนี้ย อาจจะได้เป็นสามเลเวลสามนะ แล้วก็ไอ้นี้จะเป็นสองแทน อ่า อย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าให้ขับ Satellite อันนี้ก็จะเป็น ห้า ทั้งสอง skill เลย เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูแล้วกัน โอเค ส่วนมากแล้วผมจะนิ- นิยมให้เขาขับหุ่นประจำตัว ถ้าเกิดลูรุสฮาโลวีนได้ขับกาเวหรือว่าขับหุ่นในอนาคตของลูรุสนะ ผมว่าน่าจะเก่งกว่านี้ ทั้งซีโร่ด้วย หรือลูรุสในอนาคตอีกหลายตัวนะครับ โอเค มา เรามาลุยกันสักรอบหนึ่ง ก็อธิบายพอสังเขปแล้ว คือส่วนมากผมเน้นตัวโจมตีเป็นหลักนะ แต่อย่างที่เห็นคือตัวภาคพื้นดินเนี่ย ผมมีแค่ตัวเดียว ส่วนมากเน้นระยะไกลโอเคมาแล้ว
殿下、お下がりください。
私をそこらの女と一緒にするなよ。
ทีนี้ต้องสิ่งที่ต้องระวังอ่ะคือระยะยิงครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือการเต็มที่เลยนะ แล้วก็อันนี้มีซูซาคุตรงนี้ เป้าหมายแรกของเราคือจากการเสาแรกให้ได้ พอเสาแรกเสร็จก็เสาสองเนาะ แล้วก็มาเสาสาม แล้วก็มา main tower ในระหว่างทางอ่ะ ถ้าเราเคลียร์หุ่นได้เยอะ เราก็ได้คะแนนเยอะด้วยนะ ไอหุ่นตามทางเนี่ย อย่างพวกซีโร่ ซูซาคุ อะไรพวกเนี้ย ที่มันตามทางอ่ะ แต่เราต้องคอยดูระยะยิงด้วย อย่างมอเดสเนี่ยคือมันกะจะไม่ให้เราบุกเลย แต่ไม่เป็นไร ผมมีวิธีอยู่ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวปรับเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า ก่อน แล้วก็วางตรงนี้
手を出すな。
เอาเจเรเมียมาก่อน
膝をつ。うん、
แล้วก็เอาซูซาคุวางตรงนี้
相手の出方を見る。
โอเค
ここは僕が出ます。
แล้วก็ใช้ skill เลย
これ以上のこれも一つの結果だ。決める。
เพราะว่าซีโร่อะตัวค่อนข้างบอบบาง แล้วก็รีบถอน
ここは一旦下がります。
อ่า จะได้ไม่โดนโจมตี แป๊บนึงนะ ย้ายตัวอัดเวลาก่อน แล้วก็เราวางตัว
大丈夫大丈夫。
ตัวผลิตแต้มไว้ตรงนี้เลย
全然酔ってない。
คือว่าตัวผลิตแต้มอะ ส่วนมากมันจะโจมตีเบา
させてもらうよ。
ก็เลยให้มันอยู่อยู่กับที่ดีกว่า
帝国の先槍
ถ้าเกิดเราให้มันโจมตีแบบยังไงนะ
前。
ให้มันขับหุ่นระยะประชิดอะ มันจะเดินไปเรื่อยๆเว้ย
発想飛び。
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
補充完了。
รอแต้มมาก่อน
まだ。
大丈夫？
โอเค เอา
我らが活路を開くぞ。
เดี๋ยวต้องดูหน่อยนะ โอเค ระยะยิงไม่มี
道を開けろ。前へ出る。
ดีมาก นี่เห็นป่ะ มันจะเดินไปเรื่อยๆ เห็นป่ะ
ああ。
เนี่ย มันจะเดินของมันไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็วางแผนต่อ อันนี้ตัวฮิล อันนี้ตัวเจเรเมียก็อดวอลสี่ดาว อันนี้ระยะยิง จริงๆวางตรงวางซูซาคุอีกรอบได้เลยนะเนี่ย จัดไปวางซูซาคุอีกรอบแม่งเลย มา เฮ้ยไม่ได้ต้องรอทำลายเสาก่อน
よくや
เออ นี่
そのまま頼む。無茶も承知の上です。
มาอีกรอบหนึ่ง
これ以上の守るものなら
ซูซาคุเดอะแบกตอนนี้
僕にもある。
ซูซาคุสายพิเศษสีดาวเป็นตัวปกตินะ
決める。
แต่ skill กินขามาก แล้วถ้าเกิดเรามีตัวลด cooldown เวลา คือมันลงไวมากเลย นี่เรียบร้อย
うん、ここは一旦下がります。
แล้วก็ค่อยๆไป อันนี้ตัวไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอา โอ้ นี่มันโจมตีทะลุไอ้นี่นี่หว่า ตัวนี้อะไร เฮ้ย เอาไอ้นี่ออกไปก่อนก็ได้มั้ง พอพอพอ
ああ、攻めるだけが戦ではない。一旦引くぞ。
納得するまで何度でも膝をつ。うん。相手の出方を見るか。
เดี๋ยวเอาซีโร่ไปลุยดีไหม เราก็อดวอลไปลุยต่อ เอ้ย เราไม่มีก็อดวอลนี่หว่า คิดก่อน
秘技発想飛び。
補充完了。まだ。
大丈夫？
忠義の槍は決して折れぬ。
จะเก็บคาเรนก่อนก็ดีนะ โอเค
無茶を承知の上です。これ以上のこれも一つの結果だ。決める。
ไม่รู้เก็บได้เปล่า เพราะว่าไม่เคยลองว่าถ้าเรามี อ๋อ ถ้ามี main tower ก็กันได้อยู่ โอเค ถ้ามันมี main tower ก็กันได้อยู่ โอเค กลับมาก่อน แล้วก็จัดการซีโร่ไปเลยแล้วกันมา
力ある者よ、
ใช้ซีโร่จัดการนี่แหละ <laughs> ตอนนี้เมาแล้ว
攻めの手を緩め。それくらいはやってもらわねば困る。
กลับมาก่อนมา
ここは一旦下がります。
大したものだな。
กลับมา
こう焦るな。ここは下がるぞ。
納得するまで何度でも膝を。
เดี๋ยวเราเอาโคเนเลียมาแล้วกัน
うん。相手の出方を見る。
โคเนเลีย มาให้ทดสอบว่าเป็นยังไงถ้าเกิดเราเอาโคเนเลียมาโจมตีหุ่นประชิดเนาะ
秘技
走飛び。
補充完了。まだ。
大丈夫？
อ่ะ วางตรงนี้แล้วกัน
恐れるな。勝利の地は
忠義の槍は
นี่เห็นป่ะ
我らにあり。
決し。
道を開けろ。
ถ้าถ้ามันอยู่ในระยะโจมตีอ่ะ มันจะโจมตีสองช่องเว้ย แต่ว่าถ้าเป็นหุ่นระยะไอ้ประชิดส่วนใหญ่อ่ะ มันจะอยู่ช่องเดียวไง
やるな。
โอเค
僕も続く。
ที่เหลือก็รอให้มันเดินไป ระหว่างนี้เราก็
無茶を承知の上です。これ以上の守るものなら僕にもある。
ที่นี่ไปเรื่อยๆ แทบไม่ได้ใช้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกฮาโลวีนเลยเว้ย แต่ไม่เป็นไร
決める。うん、ここは一旦下がります。
作戦を継続する。攻めの手を緩めるな。悪をなして巨悪を打つ。
ในแอนิเมชันบอกแลนสล็อตมีตัวเดียว แต่ในเกมเราสามารถทำแก๊งแลนสล็อตได้นะ ถ้าเกิดเราสุ่มได้ซูซาคุทั้งสองแบบอะ เดี๋ยว เดี๋ยวในอนาคตก็มีซูซาคุบินได้อีก เอ้ย ไม่ใช่ซูซาคุบินได้ แลนสล็อตบินได้ เออ แลนสล็อตบินได้อีก โอ้ ไม่ต้องคิดเลย อ่ะ
私でもねだってみるか。この力があれば。
お見事でした。
ปิ้ว น่าจะได้ประมาณสองร้อยกว่ามั้งมาเดี๋ยวจะบอก
祈祷する。敵兵は丁重に扱え。
จะบอกให้ว่าเขาคิดคะแนนยังไง ทำลาย main tower หนึ่งเสาก็คือไอเสาสุดท้าย แล้วก็มี sub tower sub tower เนี่ยต้องทำลายให้หมดถึงจะได้คะแนนเยอะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องทำลายไอหุ่นยนต์ทั้งหมดอะไอ Nightmare Friend ทั้งหมด ถึงจะได้คะแนนเยอะ เห็นปะล่ะ อ่า อันนี้คือผมอธิบายเฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งไหม อีกสักตาหนึ่งถ้าเกิดคลิปมันไม่ดับไปก่อนนะนะ <laughs> โอเค อีกสักตาหนึ่งเอาทีมโหดๆไปเลยมา จัดไป เมื่อกี้โชว์แต่ซูซาคุอย่างเดียวมันไม่ใช่ ประเด็นเราจะมาโชว์ไอ้ลู่ต่างหาก ไอ้ลู่อะ <laughs> แต่ถ้าเกิดซูซาคุเรากดไม่ไวพอเนี่ย เราอาจจะโดนยิงทิ้งก็ได้ อันนี้คือเราผมฝึกจนชินแล้วไง ไอ้ใช้ซูซาคุปิดฉากเนี่ยเดี๋ยววางไว้ตรงไหนดี ข้างบนแล้วกัน
殿下、お下がりください。
私をそこらの女と一緒にするなよ。
โอเค อันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ นี่คือกะไม่ให้เราลุยเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ มีคาเรนด้วย คาเรนเนี่ยตัว คาเรนเนี่ยมันตัวยากเลย เพราะว่า skill ของคาเรนเนี่ย ถ้าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะมันจะเป็นอมตะสามสิบวิ คือกินเวลาแน่นอน อ่า จะใช้ซูสคูได้อยู่นะ แต่จะวางตรงไหน ตรงนี้ปลอดภัย ตรงนี้ปลอดภัย ต้องวางสองช่องนี้ วางไปก่อน มา
手を出すな。これは膝をうん、
แล้วเอาอันนี้ออกมา
相手の出方を見るか。
แล้วก็เอา วางตรงนี้ก็ได้มั้ง มา
ここは僕が出ます。これ以上のこれも一つの結果だ。決める。
จะได้เก็บสามตัวรวดไง แล้วก็รีบถอน
ここは一旦下がります。
นี่เอาไงต่อดี อ่า ถ้าเอา ถ้าเอาโคเนเลียมา ต้อง ต้องปิดฉากด้วยไม้ตายอย่างเร็วอ่ะ
我らが活路を開くぞ。
มา
道を開けろ。
แล้วก็เอาหุ่นยนต์มาวางก่อน
前へ出る。
帝国の先槍、
เราต้องการแต้ม
マイル。
ตีสองทีอ่ะ ถึงจะได้ทำให้ตาย
忠義の槍は決して折れぬ。
大丈夫大丈夫。全然酔ってない。
いや、朽ちて消えゆけ。
ไม่รู้จะตายไหม แต่ขอให้ตาย ไม่งั้นต้องรออีกสามสิบวิ
静寂者が。
เก้าพัน ตาย โอเค เอาคนในเรือออกไปก่อน
ああ、攻めるだけが戦ではない。
ไม่ปลอดภัย
一旦引くぞ。
新型の試し切り
ตัวที่เหลือเดี๋ยวใช้ซีโร่เก็บดีไหม
させてもらうよ。
นี้ฮิวปุ๊บปุ๊บ
秘技発想飛びってね。大丈夫？
無茶も承知の上です。
อืมอย่างนี้ดีกว่า ทำลายเสาก่อน
これ以上の守るものが僕にもある。決める。
ここは一旦下がります。
ทีนี้เดี๋ยวเรา
納得するまで何度でも膝をつ。うん、相手の出方を見る。
วางตัว ดูก่อนตรงนี้นี้นี้ปลอดภัยโอเค ใช้ซีโร่วางก็ได้นะ
力ある者よ、
ลดเลือดแล้ว
攻めの手を緩めるな。
แล้วก็
やってくれる。
อ่า ได้แล้วหนึ่ง อีกหนึ่ง โอเค
刮目せよ、力を持つすべての者たちよ。ああ、こう焦るな。ここは下がるぞ。
อืม ต้องรอแต้มก่อน ตัวชนายเซลเดี๋ยวใช้วิเลต้านูเก็บก็ได้
忠義の槍は決して折れぬ。
แต่ตัวคิวนี่ต้องคิดเลย ใช้นี่ดีกว่า
どのような格好だろうと問題ない。
เก็บไปเรื่อยๆ แต่แต้มไม่พอ
ブリタニアの力を見せて。
補充完了。まだ動かせるわ。
秘技発想飛び。無知も承知の上です。これ以上のこれも一つの結果だ。決める。うん、ここは一旦下がります。大丈夫？
うろたえるな。まだやれる。
ตานี้น่าจะจบแล้ว
納得するまで何度でも膝を。うん、相手の出方を見る。
恐れるな。勝利の木は我らにあり。
แล้วก็ เดี๋ยวเอาตัว
道を開けろ。前へ出る。
หรือจะรอตัวไอ้นี่ดี รอตัวซูซาคุ
ブリタニアの力を見せてやる。
แทบไม่ได้โชว์ตัวไอ้ลู่ฮาโลวีนเท่าไหร่เลย
うろたえるな。まだやれる。
อ่ะ
朽ちて消えゆけ。脆弱者が。
ชนะแล้วมั้ง อีกทีหนึ่ง ยิงช้า
お菓子でもねだってみるか。この力があれば。
おお、やるではない。
คราวนี้น่าจะได้คะแนนน้อยกว่า เพราะเราทำเวลาไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
勝って兜の尾を締めよっ
เห็นป่ะ เวลามีผล
て
ถ้าเราจบได้เร็วก็ได้คะแนนเร็วนะ
千葉さんなら言いそうだけど、ま。
มาอีสตาคราวนี้ คราวนี้จะจริงจังกว่าเดิมหน่อย เอาแบบเร็วๆเลยนะ รู้สึกใช้ตัวละครเปลืองไปหน่อย ในช่วงแรก
スケジュール通りに終わらせます。
โอ้โห เอางี้เลยเหรอ อ่ะได้ อยากเล่นอย่างนี้ได้ แป๊บนึงนะ
手を出すな。
これは膝をつ。うん。
เดี๋ยวให้โคเนเลียไปตีไปเรื่อยๆ
相手の出方を。
我らが活路を開くぞ。
แล้วเราก็วางตัวผลิตแต้มไปเรื่อยๆแล้วกัน
道を開けろ。前へ出る。
大丈夫、大丈夫。
ทีมนี้สบายแล้ว
全然酔ってない。
新技の試し切りさせてもらうよ。
英国の先やり、参る。
อันนี้คือเราจะวางไง คิดก่อน
秘技。
補充完了。
แป๊บนึงนะ
まだ動かせるわ。
อันนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้อยู่นี่ อ่าฮะ มีพรางตัวไหม มีตัวพรางตัวอยู่นี่ ตัวพรางตัว ตัวพรางตัวต้องรอคูลดาวน์หายไปก่อน นี่โจมตีไม่ได้ เอ๊ะ แต่ว่าเราใช้ไอ้นี่
大丈夫？
บุกได้
愛して忠義の槍は決して折れぬ。
เล่นไงดีวะ ใช้ซูซาคุอ่ะได้นะ ใช้ซูซาคุปิดฉากได้
朽ちて消えゆけ。脆弱者が。
ทำเวลาหน่อย เดี๋ยวเราเอาซูซาคุมาใช่ไหม แล้วก็เอาซีโร่ น่าจะได้อยู่ เอาซูซาคุมาตรงนี้
ここは僕が出ます。
เก็บสี่ตัว
これ以上の守るものが僕にもある。決める。
แล้วก็เอา ลู่ฮาโลวีนมาเว้ยตรงนี้
お菓子でもねだってみるか。この力があれば。
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ああ、
やるじゃない。
攻めるだけが戦ではない。
เกือบแล้ว มีไอซูสคุฮาโลวีนอยู่เอ้ยซูสคุยนี่ซูสคุสายพิเศษมันโดนพรางตัวอยู่อ่ะ
一旦引くぞ。
เฮ้ยมันโดนพรางตัวได้ไงวะ
すごい、完璧だわ。
納得するまで何度でも膝をつく。うん。
มันไม่น่าจะมี skill พรางตัวนะ
相手の出方を見る。
やるね。秘技。
補充完了。まだ動かせるわ。
อ๋อตัวกูนี่หว่า
バカに構う必要などない。
<laughs> เอ้ยเมาแล้วกู
忠義の槍は
ตัวกูนี่หว่าลืม
決して折れぬ。
อ้าพลาดจนได้ เมาวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูก่อนใช้ตัวไหนดี เราไม่มีตัวปลดสเปลอย่างอาเนีย เลยเก็บตัวนี้ไม่ได้แต่ใช้นี่ได้นะคนในเรีย เดี๋ยวรอคนในเรีย ทันไหมวะ ทันไหมวะถามแค่นี้ มา
無茶も承知の上です。これ以上の守るものなら僕にもある。決める。
納得するまで何度でも膝をつくわけに。うん。
秘技発想と。
補充完了。まだ動かせるわ。
うん。相手の出方を見る。
恐れるな。勝利の木は我らにあり。
大丈夫？
道
忠義の槍は決して折れぬ。
ไม่สนสักหน่อยเหรอวะ
しぶとい奴らだ。この力があれば。
すごい、完璧だわ。
อ่าไม่รู้ล่ะ
どのような格好だろうと
มึงหมดคูลดาวน์เมื่อไหร่เนี่ย
問題ない。
กูกูยิงซ้ำมึงอีกรอบนึง
ブリタニアの力を見せてやる。
ไม่หมดง่ายๆเว้ย
勝つのは私だ。
เฮ้ยเสียดายคะแนนคะแนนไม่ค่อยดี
静寂者が。
กูรอยิงเนี่ย กูรอยิงสี่ห้าตัวเนี่ย
攻めの手を緩めるな。
ไอตัวเนี้ยโจมตีไม่ได้เพราะมันสเตลอยู่ ต้องมีอาเนียถึงจะปลดได้ แต่ผมไม่มีไง
耐えてみせる。
เฮ้ย
すごい。
<laughs> แม่ง
祈祷する。
โอ้แต่ได้คะแนนดีกว่ารอบที่แล้ว
敵兵は丁重に扱え。
แอบเสียดายแค่ตรง ตรงนี้นี่ตรงที่เราเก็บโมนิก้าไม่ได้ มันก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบกว่า โอเค นี่ก็จะเป็นคะแนนที่ผมทำได้ อันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของอารีนาเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย